อากาศเมืองไทยร้อนๆแบบนี้ จอดรถกลางแดดเป็นเวลานานไม่ดีแน่ครับ สำหรับท่านไหนที่มีปัญหาต้องจอดรถตากแดดเป็นเวลานาน หรือไม่มีที่จอดรถประจำวันนี้เอฟมีนวัตกรรมใหม่ที่จะช่วยให้รถของคุณเย็นเหมือนจอดในที่ร่มเลยครับ
และนี่คือ Extra sunguard นวัตกรรมใหม่ที่ใช้วัสดุผ้าอลูมิเนียมมาคลุมรถที่จะช่วยลดอุณหภูมิในรถของคุณได้ด้วยครับ
ด้วยคุณสมบัติของอลูมิเนียมฟอยล์นอกจากจะสะท้อนความร้อนแล้ว ยังนำพาความร้อนได้ต่ำอีกด้วยนะครับ แต่ Extra sunguard ของเราด้านนอกเป็นผ้าอลูมิเนียมฟอยล์มาประกบกับผ้า spun เพื่อจะช่วยป้องกันรอยขีดข่วนที่จะเกิดกับรถด้วยครับ
เดี๋ยววันนี้นะครับ เอฟจะพาทุกคนมาดูการทดสอบว่ารถที่ใช้ Extra sunguard กับรถที่ไม่ได้ใช้อุณหภูมิภายในรถจะแตกต่างกันยังไงครับ ซึ่งตอนนี้นะครับ เอฟมีตัววัดอุณหภูมิถึงสองตัว เราจะนำไปใส่ในรถทั้งสองคัน และนี่คือตัวที่สองนะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะใส่ไว้ในรถอีกหนึ่งคันครับ เดี๋ยวจะขออนุญาตคลุมรถแป๊บหนึ่งนะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็คลุมรถเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะทิ้งไว้สักสองชั่วโมง และเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ
ตอนนี้นะครับผ่านไปแล้ว สอง ชั่วโมง จะเห็นได้ว่าอุณหภูมิของรถทั้งสองคันนี้แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงครับ
คันที่คลุมด้วย Extra sunguard อุณหภูมิจะอยู่ที่ สามสิบเก้าจุดแปด ส่วนคันที่ไม่ได้คลุมด้วย Extra sunguard อุณหภูมิสูงไปถึง ห้าสิบสี่จุดเจ็ด เลยทีเดียวครับ
เรียกได้ว่ารถคันนี้นะครับได้เกิดสภาวะเรือนกระจกครับ
ซึ่งความร้อนจากด้านนอกไหลเข้าไปสู่ในตัวรถ แต่ไม่สามารถระบายออกมาได้ สำหรับท่านไหนที่มีติดรถเอาไว้ เป็นอีกหนึ่งไอเทมที่ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ฝากไว้ด้วยละกันสำหรับ Extra sunguard ผ้าคลุมรถลดอุณหภูมิ เย็นเหมือนจอดในที่ร่มเลยครับ